สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้น้ำมีมีดสองกษัตริย์ของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ วันนี้เรามาชมมีด มีดขุดว่านนะคะ ทรงขุดว่านนะคะ เล่มนี้ ค่ะความเก่าความแก่ความเข้มขลังนะคะ ทุกท่านดูงาช้าง งาช้างนี้แบบชำเลยนะคะ ทุกท่าน ค่ะ เงางามแล้วก็เหลืองเป็นน้ำผึ้งเป็นต้นเทียนเลยนะคะ นี่ค่ะดูความเก่าความแก่ มีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่าน ค่ะเล่มนี้ สวยงามมากค่ะ สองกษัตริย์นะคะ ไม้นี้ก็เป็นไม้มงคลนะคะฝักเนี่ย ค่ะเรามารับชมข้างในกันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า มีดขุดว่านนะคะ ทุกท่าน นานๆจะได้มานะคะ นี่ค่ะลายก็เป็นลายโบราณค่ะ ลายโบราณ ค่ะ นานๆจะได้มาแล้วก็ จะได้มาเผยแผ่พุทธคุณให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ไม่สั่นไม่คลอนดูข้านค่ะไม่สั่นไม่คลอนแน่นค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนี่มีตำนานมานะคะทุกท่าน มีดเล่มนี้ ค่ะดูพศพศนะคะ อ่า นี่ค่ะหลวงพ่อเดิมค่ะท่านจามอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีพศเนี่ยค่ะนี่ค่ะพศ เดี๋ยวพศ สองสี่ห้าหกนี่ค่ะ ยาวนานมาแล้วเป็นร้อยร้อยปีนะคะเล่มนี้ ค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมีตำนานพูดมาแต่ก่อนนะคะสมัยก่อน เขาจะใช้พวกสมุนไพรหรือว่ายาโบราณที่เอามาต้ม หรือเอามาแบบว่ารักษาคนนะคะ อ่า เขาจะเอาอธิษฐานจิตแล้วก็เอามีดเล่มนี้ไปขุดนะคะทุกท่านมารักษาคน สมัยก่อนไม่ไม่มีหมอที่เราจะไปหาง่ายๆนะคะหมอหมอก็อยู่ในเมืองแล้วก็ ผู้คนก็จะอยู่ตามป่าตามเขา ค่ะ หลวงพ่อท่านตำหนักว่าไม่ ประชาชนแล้ว ชาวบ้าน ไปหาหมอลำบากนะคะมันกันดารเขาก็จะมีมีดเล่มนี้ออกมา แล้วก็เป็นเรียกว่ามีด ทรงขุดว่านนะคะ ไปหาว่านตามป่าตามเขาเนาะ เอามาเอามาต้มกินเอามารักษาคนค่ะมันจะมีสมุนไพรต่างๆที่อยู่ที่ชาวบ้าน ปู่ย่าตาทวดสมัยโบราณของเราที่ท่านรู้จักสมุนไพรโบราณนะคะทุกท่าน ค่ะความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ใครได้ไปบูชาถือว่า มีบุญมีบารมีนะคะทุกท่าน ค่ะ เอาติดรถติดบ้านหรือว่า บูชาไปไว้ ใครเปิดทำธุรกิจหรือว่าเปิดร้านขายของนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะทุกท่าน พุทธคุณของท่านนี้แต่ว่าศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากแล้วก็ ปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคนโดนของนะคะ ค่ะใครสนใจก็โทรมาหาน้ำเลยนะคะทักทาย เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันค่ะ มาเรามารับชมมีดเล่มที่สองนะคะ อันนี้ก็สองกษัตริย์เช่นกัน ค่ะด้ามรวมฝักนะคะทุกท่านสิบนิ้วครึ่ง เฉพาะใบมีดเฉพาะใบมีดก็หกนิ้ว หกนิ้วกว่าๆนิดนึงค่ะ ค่ะ ด้ามงาค่ะทุกท่านด้ามงาสวยงามมากค่ะ ค่ะอันนี้มีดมีดสองกษัตริย์นะคะทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากเลยความเข้มขลังเก่าแก่ ค่ะ นี่ค่ะ จะปิดตรงนี้ด้วยเงินนะคะทุกท่าน ให้ทุกท่านได้รับชม นี่ค่ะงานี้ก็งาแบบฉ่ำค่ะฉ่ำแล้วก็งาแก่นะคะทุกท่าน ความความแบบว่า อายุยืนนานนะคะประมาณเก้าสิบปีขึ้นไปแล้วก็จะ แตกเป็นรากผักชีอย่างนี้นะคะเขาเรียกแตกงาแบบงาแตกงาเก่างาแก่นะคะเรามารับชมข้างในกันนะคะ ค่ะ สวยงามมากเลยศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเขาจะจานไว้นะโมพุทธายะแล้วก็ จานไว้เต็มใบเลยนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นาคเกี้ยวนั่นเองค่ะ นี่ค่ะรอยจาน หลวงพ่อเดินหลวงพ่อเดิมท่านจานไว้นะคะแล้วว่า ปลุกเสกเข้มขลังนะคะนี่ค่ะ นี่ไง ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะทุกท่าน ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังดูความเก่าความแก่ สวยงามมากค่ะงา มีสองกษัตริย์นะคะ นาคเกี้ยวนาคสมพงษ์ ป่าพวกผีปีศาจ ลมพัดลมเพหรือว่าคนโดนของหรือว่าเราบูชาติดตัวติดกระเป๋าติดรถนะคะทุกท่าน ถ้าใครเดินทางไปไหนมาไหนกลางค่ำกลางคืนค่ะ ปกปักรักษาให้เราปลอดภัยนะคะแล้วก็ บูชาไปไว้ที่ร้านค่ะ ที่ร้านที่เราขายของเนาะ เจริญรุ่งเรืองนะคะทุกท่านทำมาหากินขึ้นค่ะเป็นมงคลค่ะ ใครสนใจโทรมาหาน้ำนะทักทายมาค่ะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะทุกท่าน สุดท้ายนี้น้ำก็ขอ ขอบพระคุณทุกท่านมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป น้ำขอตัวนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ